วันนี้วันจันทร์ซ้อนจันทร์ สิบเก้า สิงหา หนึ่งปีมีครั้งเดียวฤกษ์มหามงคล เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง และตรงกับวันจันทร์พอดี จึงเรียกว่าจันทร์ซ้อนจันทร์ ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำ เป็นฤกษ์มงคลสำหรับการเริ่มต้นอะไรดีๆ การจะขอทรัพย์ขอสิ่งดีๆ ขอความรักเสริมเมตตาเสริมบารมี ล้างสิ่งไม่ดี การเงินคล่องตัว พิธีกรรมที่จะทำในคืนนี้ ให้เตรียมตักน้ำใส่ภาชนะหรือขัน วางไว้กลางแจ้งให้แสงเงาจันทร์ส่องถึง นำกระเป๋าเงินมาเปิดเพื่อรับทรัพย์ จุดธูป จุดเทียน วงเล็บเทียนสีเขียวนะคะ เพราะเทียนสีเขียวเป็นการจุดขอเพื่อการเงินโดยเฉพาะนะคะ แต่ถ้าหากไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ เทียนอะไรก็ได้ ทุกอย่างที่เตรียมไว้เนี่ยให้หันหน้าเข้าหาเงาพระจันทร์นะคะ ให้แสงพระจันทร์ส่องถึง ถ้าหากเรามีขันทิเบต ซ้อมเสียง หินหรือคริสตัล เราก็เอามาอาบแสงจันทร์ในคืนนี้ได้เลยค่ะ เพิ่มพลังให้กับของวิเศษของเราเหล่านั้น จุดธูปสิบห้าดอก แล้วก็เทียนหนึ่งเล่ม และตั้งจิตอธิษฐานขอพรค่ะ คาถาขอพรจากพระจันทร์ โอมจันทาสิริปภานะมหา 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 สิบห้าจบ และจะสวดคาถาเปิดดวงชะตาต่อก็ได้ การขอพลังจากพระจันทร์ จะสำเร็จและได้ผลรวดเร็ว อยู่ที่ความศรัทธา ความศรัทธาคือความเชื่อที่มองไม่เห็น แต่หากเราศรัทธาอย่างแรงกล้า ความเชื่อนั้นจะเป็นจริงเสมอ ดวงจันทร์มีผลกับของเหลวในร่างกายของเรา เช่นเลือด ฮอร์โมน ต่อมไร้ท่อต่างๆ หากเรารับพลังงานได้ จะทำให้กายเนื้อของเรามีกำลัง มีหน้าตาที่ผิวพรรณดี สดใส สดชื่นขึ้น หากดวงจันทร์ทำให้โลกเกิดปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงฉันใด มันย่อมมีผลต่อน้ำในร่างกายคนและสัตว์ฉันนั้น หากคุณชอบคลิปนี้ แสดงว่าเราชอบเหมือนกัน อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ กดเซฟไว้นะคะ แล้วครั้งต่อไปจะนำสิ่งดีๆเหล่านี้มาฝากเสมอ ขอให้สำเร็จตามที่ปรารถนาทุกคนค่ะ